เอ้ย
ภาพยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
แอบ
แสงสีเสียงบรรยาก
โอเคค่ะ หนูจะพยายามนะแม่ หนูจะพยายาม อยู่ที่
จัดเสนอ
โอ้ถ้าถึง ถ้าถึงหมื่นแดงนี่หนู หนูต้อง
สบายไหม
แก้บนวัดไหน
มีเยอะหรอ หอมลงปะ
เปิดทุกวันค่ะ คาเฟ่เปิดทุกวันนะคะ รถบ้านที่หันษาแท้ทูใช่
โอ้มันแค่กินมันเดียว
กินไก่วันเดียวอ่ะ ทั้งวันเลย
เอาเป็นว่ามันกินน้ำส้มบูดแค่นั้นแหละ ที่มันเป็นอะ
แล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะคือ
ก็แบบว่าเหมือนเราเขากดอะกดดูจุด
แล้วเจ็บ
หนูก็ไม่บอกเขาไม่ถูกว่าหนูเจ็บส่วนไหน แล้วหนูก็มากดตรงนี้ให้เขาดูแบบน่าจะตรงนี้มั้ง แต่ตัวที่หนูกดตรงเนี้ยคือตับอ่อน
แต่ที่แท้ก็คือ
เขาบอกว่าแต่เอ็กซเรย์มาแล้วตับอ่อนก็ไม่ใช่ค่ะตรวจเลือดค่าตับปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ตับอ่อนเขาก็เลย
สวัสดีค่ะ
น่าจะตรงส่วนกระเพาะเขาบอกเงี้ย หนูก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่าน้ำส้มนั้นหมดอายุกลับมาหาพี่นุ้น เราพี่ทิ้งหมดแล้วนะน้ำส้ม
เราเรา
เพราะว่ามันหมดอายุแต่สิบห้าแล้ว
ก็คืออาหารเป็นพิษเลยจบ
ใช่
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูก็น่าจะแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะกระเพาะน่าจะลมในแก๊สในกระเพาะอ่ะแบบหรือไม่ก็แบบลำไส้บิด
มันตีแล้วมันเหมือนแบบว่าลำไส้มันบิดอ่ะ
เพราะหนูเพราะหนูเคยเป็นรอบหนึ่งตอนนั้น
ของ
แต่ว่าอันนั้นอะไปกินตีน้อยมาหนูก็เลยคิดว่าอาหารมันย่อยไม่ทันมันไม่ย่อย พอกินตีน้อยเสร็จแล้วก็เป็นเลย
ป้า
ปวดท้องบ่อยเหมือนกัน
ขอแคบเล็บ
ปวดแบบปวดทรมานมากนะพี่ปวดแบบว่า
ใช่
มันเป็นสีโอ้ยสีมันกลายแล้ว
ปวดแบบว่าแบบ
ปวดแบบอยากกรีดแต่กรีดไม่ได้มันกรีดไปแต่เขาหาว่าบ้า
มันนาน
มันบิดอ่ะมันบิดจนทรมาน
มันบิดอ่ะใช่มันมันลาวไปหลังแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
อะไรอ่ะแม่
มาตรฐานลิเกไทย
ต้องแข่งปัง
พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมี
แข่งปัง
รวมด้วยน้องลูกแน่ชนกและวิเชียร
อร่อย
ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
โอ้หอมไหมเนี่ย หอมไหมเนี่ย
เสียงไปยังรูปไล่สาวและก็คุณเอ
ไม่ใช่มันตัวนี้ก่อน
ไข่ดูไข่เป็นนมปังวะ
อานนท์
หายอ่ะ
เอ้าไข่ไม่เป็นนมปังแล้วนี่นะโอ้โห หอมแล้วอ่ะ หอมเป็นนุ่มแล้วเหรอ
เนี่ย ทำท่า
บารมีโช
มันกลายแล้วว่ามันโดนมันโดนเอ่อสเปรย์มันโดนอะไรแบบเนี้ยกับมันกลาย ยุ้ยมากใครวะ
มากับแม่
อ๋อ
แม่อยากมาดูลิเก